วิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาบูลลี่ใคร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สนุก
เรื่องมันมีอยู่ว่านะผมพี่ไปเจอคนไทยหัวใจ toxic นะผมช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะผมพี่เข้ามาใน map The Strongest Battlegrounds หลังจากนั้นพี่ก็โดนเปิดนะผมโอ้โหแต่ว่าไม่สนครับผมพี่ก็สวนคืนทันทีนะผมจังหวะนี้ตบ3หล่นลงไปอ้าว พ่อหนุ่ม KJ เฮ้ยหน้าขาวๆนะเฮ้ยมึงทาแป้งเยอะเกินไปหรือเปล่าเฮ้ย KJ ตัวปลอมนี่ใส่ได้ต่อย1 2ตบด้วย skill 1อ้าวร้องไห้ดีจังหวะนี้เฮ้ยเจ็บอยู่เกือบแตกอ่ะบอกให้เฮ้ยแดดที่เผลออ้าวโดนดีอย่างนี้เรียบร้อยเลยครับผมแตกไปเลยคือก่อนหน้านี้นะผมพี่ตบมันไป2รอบนั่นเองนะผมมันก็เลยบอกว่าเย้เอาเรื่องนะผมพอมันเห็นเสื้อพี่ร้ายตัวจริงแค่นั้นแหละมันโดดใส่พี่นะผมพี่เลยทำการตบมันไป2รอบ
ร้าน Bubble Shop ไก่ตันกุ้งคุ้มเริ่มต้นแค่ 10 บาท บริการกด game pass map ดังๆ แค่พิมพ์ชื่อ ID Roblox หรือถ้าอยากอัพเวลไวๆหาไอเทม map บล็อกฟุตและ map Fisch พร้อมบริการฟาร์ม map ต่างๆ อีกมากมาย ปลอดภัยส่งของไว บริการครบจบในที่เดียว แวะดูก่อนที่ลิงก์ปักหมุดคอมเมนต์เลย
หลังจากที่โดนตบไปครั้งที่3นะผมคิดว่าเขาจะยอมอย่างนั้นเหรอพ่อหนุ่ม KJ เอ้ยมาแล้วครับผมอ้าวไม่ยอมอยู่แล้วครับผมเด็กขี้แค้นเข้าสิงครับผม map นี้มันเป็น map แห่งเด็กขี้แค้นยังไงแล้วเอาโดนบล็อกว่ะเฮ้ยโอ้โหสวยแล้วผมโดนเปิด โอ้โหเลือดไม่พร้อมกูลืมดู สวยแล้วจังหวะนี้ยังไงเหยียบผ้านะผม ใส่แดดอู้โดนสวนว่ะ อ้าวโดนจับจังหวะนี้เรียบร้อยไหมแหลกดอออกครับผมโอ้โหโดนใส่แดดเรียบร้อยครับผมโอ้โห เรียบร้อยเลยฮะ หลังจากนั้นพี่ก็เข้าสู่โหมดจริงจังหลังตรงนะครับผมมาพี่เปลี่ยนเป็นกาโร่แล้วเอ้ย อะไรของมึงนี่โอ้โหไอ้หมวกเหลืองมาจากไหนเว้ยนี่คิว 28,000 เลยนะผมโอ้ โอ้โหเจ็บอยู่นะครับผมเดี๋ยวนี้ไอ้นี่มันพวกเดียวกันนะครับผมเฮ้ย ดูนะ เข้ามาเสือกนะครับผม จริงๆแล้วถ้าเป็น FC เนี่ยจะขอแบบ1-1กับพี่ไม่ว่านะผมแต่ว่ามันเข้ามา toxic เพราะว่ามันรู้ว่าเป็นพี่ร้ายZEZZER นะครับผม หลังจากนั้นพี่ก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้มึงลุมแล้วน้องไม่ใช่ละอันนี้ถ้าเข้ามา1-1พี่ไม่ว่าสักคำนะผมมึงลุมอย่างนี้เหรอสภาพไอ้ห่ามันบอกกูสภาพ มึงนั่นแหละสภาพมึงจะได้เจอสภาพของจริง ดูมันบอกว่าสภาพตัวจริงสู้ไม่ได้แล้วร้องโคตรฮามันบอกแล้วเพื่อนมันก็บอกว่าแล้วมึงไปโกรธอะไรเขาเนี่ยก็นั่นน่ะสิมึงจะมาอะไรใส่กูวะเนี่ย หลังจากนั้นนะครับผมพี่ก็ใช้วิชาคาถาเชิญสัมภเวสีซอมบี้ยังไงล่ะ คงรู้แล้วสินะว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือพี่อยู่ใน Discord นะผมกำลังพิมพ์คุยกับน้องๆใน Discord อยู่นะผมก็เลยยืน AFK ให้มันตบเล่นๆนะผม หลังจากที่มันตบเล่นๆตอนที่กู AFK แล้วมันก็พิมพ์มาว่า L นะผม L ที่ไม่ได้สู้กับคีระนะผมแต่ว่าเป็น L ที่สู้กับเด็กขี้แขนยังไงล่ะ หลังจากนั้นนะผมพี่ก็สั่งให้ซอมบี้ login ใส่2ตัวนี้ได้เลยครับผมว่ายังไงล่ะ มึงจะมาสู้กองทัพซอมบี้เหรอฮะมึงรู้จักกองทัพซอมบี้กูน้อยเกินไปแล้วเว้ย กูยังชอบเลยว่ะกูชอบจังเลยตัว edit ตัวคอนเทนต์เนี่ย กูเข้าไปใน map ทีเดียวกูยังชอบเลยเจอไอ้พวกนี้เนี่ยว้าหลังจากนี้นะผมจะเป็นการเอาคืนของเหล่าซอมบี้นะใครใจไม่ถึงห้ามดูนะผมปิดคลิปไปได้เลยนะตอนนี้นะ เรียบร้อยหนึ่งตัว finisher ไปครับผมไหนอีกตัวอยู่ไหนเอาโดนไอ้หมวกเหลืองนี่หมวกเหลือง นี่เรียบร้อยป่าแตกไปหนึ่งครับผมโอ้ยอย่างตึงเลยครับพ่อหนุ่ม KJ เบียวไม่พอเออด้วยสัตว์ <laughs> กูอย่างชอบเลยว่า หมวกเหลืองเอ้ย ulti ว่ะเฮ้ย จะไปไหนโอ้มันเปลี่ยนเป็นจีนอสมาว่ะฮะจีนอสแล้วไงจีนอสคิดว่าจะสู้ซอมบี้ได้เลยครับ ปัดไปครับผมปักดาวใจปาด skill หนึ่งโอ้โห จีนอสเหรอเอาไอ้หนูน้อยหมวกแดงอันนี้ก็ซอมบี้เหมือนกันนะแต่ว่าเป็นไอ้ซอมบี้ปลาปักนะครับผม <laughs> จอยมาแต่ว่ามันลุมตีกูไม่เป็นไรไม่สนนะครับผมมา นี่เป้าหมายของเราคือไอ้ตัว KJ กับหมวกเหลืองนะผม นี่เรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งโอ้โห มันจะต้านทานพลังของซอมบี้ได้ยังไงครับผมสุดหล่อนี่รวบ2ปาด1 2 uppercut งัด ปักดาวใจแล้วปาดด้วย skill หนึ่งเว้ยปาดมาทางนี้เอ้ยยังอุ้ยอุ้ยใจเย็นสุดหล่อใจเย็นเอ้ยคุยกันก่อน ไม่คุยแล้วจังหวะนี้มันนี่เดี๋ยวตกมาอย่างนี้ก็โดนดีครับแหลกดอไปสวน ไม่โดนมั่วมั่วเอาหาย เอายิงมาจังหวะนี้รวบ3โดนครับผม1 2 uppercut งัดปักดาวใจแหลกดอแล้วสวยชาร์จยิงอุ้ยโดน combo คอมจอยนะผมสุดยอดมากเลยครับผมสุดหล่อ มาคิดว่าจะหยุดแค่นี้เหรอฮะอะไรอะไรเฮ้ยโอ้โหเหี้ย เยอะจัดนะลุมเหมือนกูนึกว่าแบบ ยังโหดอ่ะเฮ้ยนี่จะไปไหน จะไปไหนละสุดหล่อเอ้าเกือบแตกว่ะแหลกดอสวนอ้าวเรียบร้อยแตกเฉยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย อ่ะ ยังไม่หมดแค่นี้ครับผมรวบ3มาปาด1 2 3 wall combo โดน หุยไอ้หัว combo เทศจัดปักดาวใจปาดโดย skill หนึ่งหุยแรงอยู่ อะไรอะไรอุ้ยใครกด ulti นี่ไงกดได้เหมือนกันรู้เว้ยไม่ยอมว่ะฮะ หายไปไหนแล้วเฮ้ยอยู่นั่น มาดิมาดิ <laughs> อย่างชอบเลยครับ เรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งครับผม ยังไม่หมดยังไม่สายแก่ใจเว้ยนี่ลุมใครไม่ลุมลุม ZEZZER งั้นเหรอ มึงรู้จัก ZEZZER เด็กขี้แคนบอเฮ้ยมาจะไปไหนคิดว่ามึงจะบล็อกได้เหรอบล็อกไม่ได้หรอกครับผมมีแต่เขาอ่ะบล็อกมึงได้ <laughs> เฮ้ยเอาดิเอาดิอะไรอะไรผมหมวกแดง ปาดมารวบสามอ้าวแตกดีเอ้ยเรียบร้อย เอาอีกดอกดิเฮ้ย เอามาแล้วเอามันสุดละ ปาดโชว์ไปหนึ่งทีโอ้ยกระจัดกระจายกลายเป็นเลสโก้อะไรโอ้โหแดดหน้าตรงมาปาดหนึ่งเลยจังหวะนี้มางงดิมาจากไหน เฮ้ยชวบนี่ กระจึงนี่โอ้ยอย่างตึงครับผมเรียบร้อย ร้องไปดิจังหวะนี้โอ้โห ห้าวจังเลยนะ ไม่เห็นมึงปากดีเหมือนแต่ก่อนเลยนะสุดหล่อมันไม่พิมพ์อะไรเลยนะหลังจากที่โดนซอมบี้พี่กระทืบเอาเฮ้ยแรกๆทำไมมึงปากดีจังเลยนะ อะไรอะไร toxic ไม่ดูรุ่นมึง toxic มึง toxic ไม่ดูรุ่นเองเฮ้ยกูอย่างชอบเลยวะอะไรอะไร ปาดเป็นแตกนะผมตรงนี้ไปกันต่อผม อะไรรวบมา หนึ่งสองสามปาดดาเรียบร้อยกระจัดกระจายกันไปเลสโก้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ใครเล่นอันนี้วะใครเล่นบอสน้ำแข็ง อะไรนี่ไงเรียบร้อยโอ้ยโดนบอสน้ำแข็งตบตายนะผม ไปต่อครับผมยังไม่หมดนะผมความแค้นยังไม่พอเอ้าโดนรวบขึงแล้วดึงขนโอ้โห อะไรไอตัวนี้นี่ไงกูลากคอมเลยมานี่มึงมานี่ฮะมึงโหดนักเหรอ ปักดาวใจไป นี่ ตอนแรกมีสองคนแล้วมึงห้าว นี่ไงกูมีหลายคนกูก็ห้าวได้เหมือนกันนะผมการลุมไม่ผิดนะครับผมย้ำก่อนนะครับไม่ผิดนะครับผม แต่อย่า toxic ก็พอนะผม นี่ไงมึง toxic พี่รับไม่ได้นะผมมึงจะหนึ่งหนึ่งเหรอฮะ นี่ไงปาดดักหน้าอ้าวโดนดิอย่างงี้รวบสามมาผมปาดหนึ่งโอ้ยทำไมปาดไม่โดนวะ อ้าวโดน นี่ไงเหมือนมาเล่นฟาสแฟกเลยตัวนี้ นี่ไง แปลกๆนี่ต่อยได้อ้าวกูต่อยขัดได้เอาสวยต่อส้นยัดหน้าอู้มันเหล็กดอว่ะ อ้าวกูปาดโดนได้ไงวะ <laughs> แตกเลยจังหวะนี้ มาดิ ใส่ได้มาหนึ่งสองอ้าวรวบเอ้ามันดึงเพื่อนกลับเรียบร้อยแตกอยู่ดีเฮ้ยมึงดูดิซอมบี้ยืนล้อมเลยอ่ะจะรอดได้ไงนี่ <laughs> โดน ulti ไซตามะว่ะปาดโชว์ไปหนึ่งทีเรียบร้อยอย่าเข้ามาพอแพง นี่มีอีกไหมเอาดิเอาดิเดี๋ยวพี่โชว์เองไอ้น้อง <laughs> โอ้โหเรียบร้อยเจอกาโลขย่ำคอแตกไปลึงโอ้โห ซอมบี้พี่มีแต่ตัวตึงๆกันน้อง นี่ไงอู้ไม่แตกว่ะเฮ้ยโดนเคาน์เตอร์ ไปไหนฮะอย่าไปไหนอ่ะเรียบร้อยโดนปาดคอหักไปครับผมอย่างนี้ เฮ้ย โดนอย่างนี้ก็โดนดิโอ้โห หวานจัวนาเจีย อะไรอะไรเอาเลือดโลอย่างนี้เลือดโลโอ้โหโดนจับแหลกดอสวนรวบสามอ้าวแตก โอ้โห มีตึงกว่านี้ไม่สุดเลย จัดน้องจัดโอ้โหจับสองมาครับผม เล็ดโอ้โห skill สองอย่างตึง งัดเหยียบคอโอ้โห โคตรตึงอะครับซอมบี้พี่โคตรตึงอะครับอย่างโหดเลยอุ้ยมัน ulti เหรอไม่ใช่มันโดน ulti ไซตามะ รวบสามอ้าวโดนนะอย่างนี้ปาดหนึ่งสองนี่ ปาดด้วย skill หนึ่งเรียบร้อย finisher ไปอุ้ย อย่างตึงตึงกันมยม เฮ้ยมัน ulti เหรอไม่ใช่มันโดน ulti นี่ไงหูบอสน้ำแข็งก็มาว่ะ ปาดด้วย skill หนึ่งอ้าวร้านแบบตึงๆ เฮ้ยทำไรมึงทำอะไรอยู่ตรงนี้ สามรวบมาครับผมปาดหนึ่งโอ้ยดูดิมันปาดมาไม่ติดนะครับผม โดนรวบมาไม่ติด เรียบร้อยครับผม อ้าวเหมือนจะออกไปแล้วตัวหนึ่งนะไอ้ KJ อะ KJ ออกไปแล้วผมเหลือพี่หนุ่มหมวกเหลืองนะผมพ่อหนุ่มหมวกเหลืองว่าไง จำกำหม่อมปาดโดย skill หนึ่งเรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งครับผมอีกเบ้ามงคง ไหน มาเฮ้ยมันเกิดตรงนี้ป่ะ นะเกิดตรงนี้แล้วไง ปาอะไรกันโอ้โหโดนเจ็ดได้ป่ะ อ้าวออกเกมเลยดีกว่าโอ้ยยังไม่สะใจเลยอะไรกันครับเนี่ยออกหมดแล้วอะน้องโอ้โห เพิ่ง ulti เมื่อกี้นี่เสียดาย ulti เลยครับผม